ที่เมียนมาวันนี้ได้เห็นการนัดกันหยุดงานเพื่อประท้วงครั้งใหญ่ทั่วประเทศนะคะถือว่าเป็นการประท้วงครั้งใหญ่ครั้งที่2หลังจากเกิดเหตุรัฐประหารเมื่อ1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและวันนี้ได้เห็นการรวมตัวของผู้หญิงเมียนมาใช้ผ้าถุงหรือว่าลองจีเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการประท้วงกองกำลังของรัฐบาลทหารพม่าด้วยค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศของการประท้วงที่เกิดขึ้นในวันนี้ที่เมียนมานะคะได้เห็นผู้หญิงเมียนมานำผ้าถุงหรือว่าลองจี ขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์ ที่อยู่แถวหน้าในการประท้วงค่ะ จุดประสงค์สำคัญก็คือต้องการที่จะชะลอการรุกคืบของกองกำลังรักษาความมั่นคงทหารและตำรวจ ด้วยความที่เชื่อว่าถ้าผู้ชายลอดผ้าถุงแล้วจะนำโชคร้ายมาให้ซึ่งที่จริงความเชื่อนี้คนรุ่นใหม่ก็อาจจะไม่เชื่อกันแล้วนะคะแต่สำหรับทหารและตำรวจของเมียนมาอาจจะยัง ไม่รู้สึกสบายใจนะคะที่จะต้อง บุกเข้าไป ภายใต้การประท้วงที่ผู้หญิงถือผ้าถุงหรือว่าลองจีไว้เหนือศีรษะค่ะ ซึ่งก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของการประท้วงในวันนี้ในวันสตรีสากล และผู้หญิงก็มาเป็นกลุ่มที่ยืนอยู่แถวหน้าในการประท้วงอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละค่ะ วันนี้การประท้วงเกิดขึ้นในสองเมืองใหญ่ก็คือมันดาเลและย่างกุ้งนะคะ และนี่ก็คือสถานการณ์ที่รัฐคะฉิ่นได้เห็นการสลายการชุมนุมอย่างรุนแรงและมีรายงานผู้เสียชีวิตที่รัฐคะฉิ่นไป2คน อีกด้านหนึ่งวันนี้ก็คือการนัดกันหยุดงานทั่วประเทศของสหภาพแรงงานเมียนมาทั่วประเทศเลยเพื่อที่จะแสดงพลังทั้งอารยะขัดขืนและทำให้เศรษฐกิจเป็นอัมพาตธนาคารจำนวนมากปิดการให้บริการเพราะต้องการที่จะสะท้อนให้เห็นว่าประชาชนออกมารวมพลังเพื่อต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมา ขณะที่เมื่อคืนนี้ก็มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่บุกไปที่โรงพยาบาลที่ย่างกุ้งบุกยึดสถานที่นะคะหลังจากที่มีรายงานว่ามีคนบาดเจ็บจำนวนมากเมื่อคืนนี้ และก็เป็นอาจจะเป็นหนึ่งในความพยายามของกองกำลังรักษาความมั่นคงที่ไม่ต้องการให้ผู้ที่ประท้วงได้รับการรักษาพยาบาลนะคะ ทำให้ทาง แพทย์ ที่ดูแลด้านสิทธิมนุษยชน ซึ่งเป็น NGO แห่งสหรัฐได้ออกมาประท้วงการกระทำของการบุกยึดโรงพยาบาลว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม และถือว่าเป็นการใช้ กองกำลังเพื่อทำให้เกิดความรุนแรงมากเกินไปนะคะ นั่นก็เป็นสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในเมียนมา อีกด้านหนึ่งได้เห็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีน รัฐมนตรีหวังยี่ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเมียนมา ระบุว่า ควรที่จะต้องเดินหน้าหาทางคลี่คลายสถานการณ์ตามแนวทางหลักการของอาเซียนก็คือไม่แทรกแซงกิจการภายในค่ะ
所以，中方支持东盟秉持不干涉内政和协商一致原则，以东盟方式从中斡旋调停，寻求共识。中方也愿意在尊重缅甸主权和人民意愿基础上，同各方接触沟通，为缓和紧张局势发挥我们的建设性作用。
อีกด้านหนึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนย้ำด้วยถึงความสัมพันธ์ที่ดีและมีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องระหว่างเมียนมาและจีน และจีนก็ระบุว่าเตรียมที่จะเดินหน้าพูดคุยกับทุกฝ่ายนะคะรวมถึงพรรค NLD ด้วยเพื่อที่จะหาทางพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างจีนและเมียนมาต่อไปค่ะ
中国同缅甸各党各派，包括民盟，都有着长期友好的交往，而对华友好呢，也始终是缅甸各界的共识。不管缅甸局势怎么变化，中国推动中缅关系的决心不会动摇，中国促进中缅友好合作的方向也不会改变。
นั่นก็คือท่าทีของจีนที่ออกมาพูดเกี่ยวกับเมียนมาอย่างลงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้จีนบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในเมียนมาก็คือการปรับคณะรัฐมนตรี และได้เห็นคนเมียนมาไปร่วมชุมนุมประท้วงกันที่หน้าสถานทูตจีนที่ย่างกุ้งกันเป็นจำนวนมาก และจีนก็พยายามที่จะระบุว่าสหรัฐเป็นผู้อยู่เบื้องหลังที่สร้างความโกรธแค้นความไม่พอใจให้คนเมียนมาเข้าใจประเทศจีนผิดค่ะ